รถขุด Komatsu พี ซี ยี่สิบ รุ่น เจ็ด คันนี้เป็นรถขุดขนาดเล็กกลางที่พร้อมตอบโจทย์ทุกงานขุด ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างทั่วไป งานวางท่อ งานปรับพื้นที่หรืองานเกษตรในสวน ด้วยน้ำหนักตัวประมาณ สองตันหกร้อย กิโลกรัม จึงให้ความมั่นคงขณะขุดและคล่องตัวเมื่อต้องเลี้ยวหมุนในพื้นที่แคบ ได้ทั้งกำลังและความคล่องตัว คันนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และยืนยันว่าไม่เคยใช้งานในไทยมาก่อน สภาพตัวถังเนียนไม่ผุไม่ดัดแปลง ไม่ผ่านงานหนักใดๆ เครื่องยนต์เป็นดีเซลสามสูบ ขนาดกระทัดรัดแต่พลังแรงดี ทำงานต่อเนื่องได้ยาวๆ ประหยัดน้ำมัน และไม่มีอาการอืดหรือควันดำ ระบบส่งกำลังเป็นปั๊มเฟืองที่ให้แรงดันนิ่ง ควบคุมกับ control ลูกหมาก ได้อย่างแม่นยำ เปิดปิด ฟังก์ชันต่างๆ นุ่มนวล ไม่ฝืนมือ ช่วงล่างเป็นแทร็กเหล็กใหม่ แข็งแรงพร้อมใบดันดิน ที่ช่วยปรับระดับพื้นเกลี่ยหน้าดิน ก่อนและหลังขุดให้เรียบเนียน ช่วยลดแรงงานคนและเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ในส่วนระบบไฟได้ติดตั้ง ไฟหน้าส่องสว่าง ให้ใช้งานได้ในที่มืดหรือช่วงตั้งแต่เช้ามืด ช่วยให้ทำงานได้ต่อเนื่องแม้แสงน้อย และเพิ่มความปลอดภัยในการทำงานยามค่ำคืน คันนี้ใช้งานมาเพียง สี่พันห้าร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้น ถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับรถนำเข้าญี่ปุ่น ทำให้มั่นใจได้ว่ายังเหลืออายุการใช้งานอีกนาน ระบบไฮดรอลิกยังแน่น เครื่องยนต์ยังสมบูรณ์ พร้อมลุยงานหนักต่อได้โดยไม่ต้องซ่อมใหญ่ ก่อนจำหน่ายเราได้ เปลี่ยนเบาะใหม่เพื่อความสบายในการนั่งขับนานๆ พร้อมพ่นกันสนิมรอบคัน และเก็บงานเรียบร้อยทุกระบบทั้งเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก ระบบไฟฟ้า นอกจากนี้ตัวรถยังได้ทำสีใหม่ทั้งคันให้ดูสวยสด พร้อมใช้งานทันที ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บสีหรือแต่งเติมใดๆ รถสภาพดีพร้อมใช้งานทั้งภายนอกและภายใน เหมาะกับทั้งคนที่ต้องการรถขุดไว้ใช้งานเอง หรือสำหรับธุรกิจปล่อยเช่า ราคาเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น สำหรับรถขุดขนาด สองจุดหก ตัน นำเข้าญี่ปุ่นแท้ สภาพดี ช่วงล่างใหม่ สมรรถนะพร้อมลุย หายากแบบนี้ อย่ารอช้าสนใจเข้ามาดูรถจริง ทดลองขับ หรือติดต่อสอบถามได้ที่บริษัทของเรา เรายินดีให้บริการครบวงจร และมีบริการจัดส่งทั่วประเทศครับ หากสนใจสามารถนัดหมายเข้าชมรถที่ตั้งของเราตั้งอยู่ในย่านอุตสาหกรรม ใกล้ทางด่วน เดินทางสะดวก หรือสอบถามข้อมูลได้ตลอดเวลา ทีมงานของเราพร้อมให้บริการด้วยความเป็นมืออาชีพ เพื่อให้การเลือกซื้อรถขุดของคุณเป็นเรื่องง่าย และคุ้มค่าที่สุดครับ